สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ
อะไรเงี้ยลุงนี่ไม่หักนะ
ลุงย้ายอีกแล้วนะคะ
ตัดขากลางพี่เอาไฟเบอร์มาตัดไป
ฮะ
ไฟเบอร์มาตัด
อะไรอ่ะ วัน
ไฟเบอร์มาตัดออก2 เมตรตา2 เมตร 10แม่นบอกเอาออกมาดิ
เอาอะไรอ่ะ
ไหม
ต้นไฟเบอร์อยู่นั่นน่ะ
ตัด
เสียบปลั๊กกับตัดได้อยู่น่ะ
เอา
ผมไม่ตัดเองผมตัดไม่เป็น
นี่เอามาเสียบนี่ก็ได้ยกไฟเบอร์มาเสียบ
ได้เฮ้ยโอ้ไปเลยอย่างนึง
ไปอีกหลังนึง
ถ้ากล่องอยู่ใส่แม่ถือให้กล่องโตอยู่ใส่
บ่มี
เอาคือบอมา
ออกครับออก
มาบอสถือให้บอ
แล้ว
ถือให้ไหมถือให้ไหม
ลุงพานมา
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
ฮะ
เดี๋ยวลุงพันตัดตรงนี้ลุงพันไม่ต้องไปลุงพันตัดตรงนี้
ขอเอาตรงมุมด้วยวะ
ตามไปนะคะ ตามไปนะคะ เราก็ตามมาข้างบนแล้วนะคะ FC ได้ดูปู่ปาริจิตด้วยเห็นไหมสาธุสาธุลุงบอกว่ายายสมอนไปเรียกไทยบ้านนอกให้หน่อย เรียกมาแล้วสักพักหนึ่งลุงบอกว่ายายสมอนเรียกชายมาหมดเลย ลุงบอกยายยายก็วิ่งอย่างเร็วเลยนะคะ FC
เขาโยนบาทเดียวก็หกแล้ว
บ่ยอมรับเด้ไอ้มืดบ่ยอมรับเด้
เอามันยังมีโอกาสชนะอยู่
ไม่เป็นไรสปอตไลท์ยังเหลือ5 ดวง
โอ้
เนียนความ
ไม่เป็นไรสปอตไลท์ยังเหลือ5 ดวง
อ๋อสี่ครับดูข้างออกแล้ว
ผู้ได้เดียวกันโอ้โห
ใครจองนะจองก่อนนะจ๊ะกลางด้วยกลางมาก
เดี๋ยวลุงมา
มาเด้อมาเด้อ
เออ เรียกคืนแล้วเว้ยมาแล้วเหมือนลุงเรียกตอนนั้นเลย
เดี๋ยวเดินหน้าไปทุกคนไปนะพี่ป่ะนี่
โอเคหนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้เยี่ยม
ทำไมมันสบายอย่างนี้วะ
ไปตรงไหนวะ
เดินน้ำเลยลงน้ำเลยเร็วเร็วเร็วไปไปไป
ไปได้ไหมตรงนี้น่ะ
ได้ได้
ขึ้นลานพระพรหมดิ
ลุงขึ้นลาบนลุงสั่งย้ายด่วนครับ
ระวังด้วยนะ
ย้ายอีกแล้วนะคะ ย้ายเพิ่งย้ายได้2 วันเองย้ายอีกแล้วนะคะ
ลุงสั่งย้ายด่วน
เพิ่งย้ายมาได้2 วันย้ายกลับอีกแล้วใช่
เครื่องเดือนบุ
เพราะย้ายมาครับย้ายมา
อันมือนั่นเขาย้ายมามือนั่นแหมมือป้าแตนมาสองมือหนึ่ง
ที่สองมือยังเขาย้ายมาเป็นอาทิตย์แล้ว
เอ้ยเบิ่งเดี๋ยวยายเข้าไปเบิ่งคลิป
ไม่ได้ยกเลย
เรามาได้สองมือแล้วเรามาได้สอง
เราต้องสูงกว่าอาจารย์เท่านั้น
เฮ้ยเราทำกว่า
เราสูงกว่าเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไปไว้ก่อยวันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โอ้อยู่นะเดียวพี่ โอ้
เปล่าไปไหนแล้วเมื่อกี้ดิ661บ่
อ้าวบอสมาถ่ายบ่บอส
ฮะ
ไม่ถ่ายเหรอ
กลับไปมาฐานอวกาศอีกไม่น่าเปลี่ยนเลยเมื่อกี้เนี่ย กลางเลยวะ เลือกมัดนั้นได้หนอนโอ้โห
เอากลางออกเอากลางออกเอาตัวที่ตัดมาหน่อยพี่พัน
ตัวที่ตัด
เดี๋ยวผ่านลงมาก่อน
กำลังได้ข้างเดียว
เอาลงมาสวมเลย
เร็ว
สวมเลย
สวมเร็ว
วางรถเช็คที่เท้าหน่อยคุณเอาตัดแล้วบ่
เออตัวนั้นละตัวนั้นละ
เอานี่นี่นี่
สองเลย
สวมสวม
เอายกยกมายก
เอาถอดแล้วออกมาเลย
เดี๋ยวผ่าน
โอ้ยอย่ามีหลายเลยเอาเขาอีกนะ ยกเขาไปอีกนะ
เลื่อนเลื่อนไปพูดอีกเนี่ย
โอ้จ้า
เลื่อนเลื่อนไปพูดอีกเนี่ย
นี่
ยังไม่เสร็จยกเข้าไปอีกหน่อย
ปล่อยขามันคือจ้อมของพี่
แต่ถ้าหุ่นมันสูงอ่ะดิ
ไอ้มืดเอาของโอ้ย ตัดได้จะขาแล้วนะ
ขาเดียว
โอ้ย
กำลังได้ข้างเดียวเลยอีกข้างหนึ่ง สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ คุณสาวอะไรเนาะสาว
ผลิตภัณฑ์ที่กาแฟด้วยนะ
อะไรเนาะนี่
2 เมตรเท่าไรน่ะ
มายกก่อน
ตัดตาได้ก่อน
ไปเอานี่ดันก่อนนี่ดัน
ตัด
เดี๋ยวผมดันให้
ยกไฟดิ
สาวแหลมบัวนาเหรอคะ บัวนาบอก
วางแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ย้ายอีกแล้วนะคะ
มาเพื่อนมา
ผูกแล้วผูกแล้ว
มีนวัดอยู่นั่นน่ะเขาก็วัดดอกเขาเป็นหัวเจ้าอยู่หรอกมาพี่
เอา FC มานะคะ อู้ FC มามืดๆเลย สวัสดีค่ะ คุณยายเชิญค่ะ ขอพรทางนี้ค่ะ คุณแม่ นั่นแหละมาขอพรตรงนี้ได้เลยค่ะ มานี่ ที่ว่าขอพรจุดธูปอยู่ที่นี่ค่ะ ธูปอยู่ทางนี้ค่ะ คุณแม่ ขอพรขอจุดธูปตรงนี้เลยค่ะ มาจากวานอนนะคะ FC มาจากวานอนนะคะ โอ้รถทัวร์เต็มคันรถเลย
ไปเลยไปเลย
ฮะตะเกียง
ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC มาหาคุณลุงนะคะหนุน
ครับ
มาจากวานอนนะคะ
มาบ่ายปู่ตอนแรกแล้วเนาะ
แม่น
อยู่บ้านไหนแม่
ว่านอนอำเภอบ้านม่วงนี่ล่ะ
บ้านม่วงนี่บ่
พี่น้อง
ครับ
พากันมาแวะไหว้ปู่
FC มาค่ำเลยนะคะ
นั่นๆครับมันขุดลมมันถือลมหลายเทื่อแล้ว มันพัดหลายเทื่อแล้ว ไม่ไปไว้ในห้องเลย
ว่าท่านเห็นจ้าเทื่อ
กำลังเห็นพ่อแม่ ค่ะ
พอดีว่า
นี่แหละมีโชคแล้วนี่ ได้มาผ่านมาเจอพอดีเนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
สาธุแม่
เฮ้ย เติมตรงนู้นน่ะ
จะพูดสูบยา
เอ้า
พาไม่ขีด
ไฟแช็กมีไหมเอ่ยไฟแช็กพี่
แม่คำสายไปเอาอยู่ค่ะ แม่คำสายไปเอาอยู่
พี่ทีไฟแช็กเลยเร็ว
เป็นหมู่บ้านไปทางบุญ
อะไรครับ
มีจ้า
อันนั้นเป็นบ้านยูทูบเบอร์ครับแม่
ทางไก่
ครับ
กำลังฟังคุณพี่อยู่จ้า เดี๋ยวเจอจะเอา
พี่แม่วันที่บ้านเอาคนนั้นกับนายก้อย ตังก้อยอยู่นู่น เดี๋ยวพี่กลับมาได้
เอาลูกแล้วเก็บไปเช็คไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไม่ทันคุณนาทีสั่งงาน เดี๋ยวก็จะปิดไว้ก่อนเนี่ยนะไปเช็ค
สมอนมีธูปอยู่บ่ในนั้นน่ะ
ขึ้นได้ได้ย่างขึ้นได้แล้วบอกขึ้นได้แล้วบอก สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ FC มาจาก บ้านนอนนะคะอำเภอบ้านม่วงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนล